ในหน้าที่การงาน ได้รับความสุขในการประกอบสัมมาชีพทั้งหลาย แล้วก็ได้รับความสุขในการอยู่ครอง เพศไม่ว่าจะเป็นเพศบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตามก็ด้วยคำสั่งสอนของท่านพระเดชพระคุณนั้นได้สั่งสอนอบรมเรามาเราได้ใช้แนวทางที่พระเดชพระคุณได้เคยสั่งสอนเราอบรมเราเป็นแนวทางในการที่ฝ่ายฆราวาสก็ในการที่จะใช้ในประกอบสัมมาชีพจนเรานั้นมีฐานะเป็นปึกแผ่นกันพอสมควรตามอัตภาพก็ด้วย สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้นำคำเหล่านั้นไปใช้ นอกจากคำสี่คำซึ่งเจ้าคุณหลวงพ่อสมเด็จได้ให้เป็นมรดกตกทอดให้เป็นแนวทางให้พวกเราปฏิบัติคือวิริยะขันติสัจจะกตัญญูสี่คำนี้เป็นมรดกตกทอดที่เจ้าคุณสมเด็จหลวงพ่อนั้นได้ให้พวกเรานั้นเป็นมรดกซึ่งมรดกนี้ไม่มีคุณค่าด้าน เป็นตีเป็นคุณค่าด้วยเงินทองแต่เป็นมรดกที่วัดค่าไม่ได้ รูปใดก็ตามท่านใดก็ตามที่นำคำสี่คำที่หลวงพ่อได้ สอนนั้นมาใช้ซึ่งพระเดชพระคุณนั้นอยู่ที่นั่นก็ได้สนองงานเจ้าคุณหลวงพ่อก็ได้ช่วยเพิ่มเติมต่อยอดที่ หลวงพ่อสมเด็จของเรานั้นได้สอนเรามาแล้วก็หลวงพ่อได้สืบทอดลงมาสืบทอดตามนโยบายซึ่งรับภาระธุระในการที่สอนพวกเรามานั้นเป็นระยะเวลายาวนานทีเดียว จนพระเดชพระคุณนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีเจริญอายุวัฒนมงคลถึงตอนนี้ก็ได้บุญกุศลที่ท่านพระเดชพระคุณนั้นได้ทำแก่พวกเราพวกเราคงจะมีส่วน เสริมส่งบุญท่านท่านอายุแปดสิบแล้วนะดูแล้วนี่ แข็งแรง เห็นท่านเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมนะนี่แหละผู้ที่ทำบุญใจมีแต่บุญทำให้สภาพร่างกายไม่เสื่อมสลายไปตามวัย ท่านจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี เพราะว่า ด้วยบุญใหญ่ที่ท่านทำพวกเรา พวกเรานั้น
เก้าสิบมาอีกครับ
ด้วยความเจริญรุ่งเรือง พวกเราต้องคิดนะด้วยความเจริญรุ่งเรืองของเราซึ่งใช้ สิ่งต่างๆที่ท่านอบรมนั้นไปต่อยอดในการประกอบสัมมาชีพในการประกอบคุณงามความดีทั้งหลาย เชื่อเหลือเกินว่าบุญที่เราต่อยอดจากที่ได้รับคำสั่งสอนของท่านนั้นเนี่ยมันจะย้อนกลับไปสู่ผู้ที่ให้เรา เห็นไหมครับเหมือนครูบาอาจารย์สั่งสอนเรานี้ ลูก ลูกศิษย์ ไปทำคุณงามความดีอะไรก็ตามก็ได้ใช้สิ่งที่เราอย่างที่ครูบาที่คน